ำรวจตระเวนชายแดน ท่านผู้หญิงสุปภาดาเกษมสันต์ ขอโอกาสเจ้าค่ะภันเต และขอโอกาสญาติธรรมทุกท่าน ขอโอกาสสาธยายพระสูตร พุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ พระสูตร อริยมรรคมีองค์แปด ภิกษุทั้งหลาย ก็อริยสัจคือหนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ เป็นอย่างไรเล่า คือหนทางอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนี้เอง องค์แปดคือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ วาจาชอบ การงานชอบ อาชีวะชอบ ความเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกษุทั้งหลาย ความเห็นชอบเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ความรู้ในทุกข์ ความรู้ในเหตุให้เกิดทุกข์ ความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ความรู้ในหนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ อันใดนี้เราเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลาย ความดำริชอบเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย การละทิ้งความคิดในทางกาม การละทิ้งความคิดในทางพยาบาท การละทิ้งความคิดในทางเบียดเบียน นี้เราเรียกว่าสัมมาสังกัปปะ ภิกษุทั้งหลาย วาจาชอบเป็นอย่างไร การเว้นจากการพูดเท็จ การเว้นจากการพูดยุให้แตกกัน การเว้นจากการพูดหยาบ การเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ นี้เราเรียกว่าสัมมาวาจา ภิกษุทั้งหลาย การงานชอบเป็นอย่างไร การเว้นจากการฆ่าสัตว์ การเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ การเว้นจากการประพฤติผิดในกามทั้งหลาย นี้เราเรียกว่าสัมมากัมมันตะ ภิกษุทั้งหลาย อาชีวะชอบเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในศาสนานี้ ละมิจฉาชีพเสีย สำเร็จความเป็นอยู่ด้วยสัมมาชีพ นี้เราเรียกว่าสัมมาอาชีวะ ภิกษุทั้งหลาย ความเพียรชอบเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในศาสนานี้ ย่อมปลูกความพอใจ ย่อมพยายาม ย่อมปรารภความเพียร ย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้ เพื่อความไม่บังเกิดขึ้น แห่งอกุศลธรรมทั้งหลาย อันเป็นบาปที่ยังไม่ได้บังเกิด ย่อมปลูกความพอใจ ย่อมพยายาม ย่อมปรารภความเพียร ย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้ เพื่อการละเสีย ซึ่งอกุศลธรรมทั้งหลาย อันเป็นบาปที่บังเกิดขึ้นแล้ว ย่อมปลูกความพอใจ ย่อมพยายาม ย่อมปรารภความเพียร ย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้ เพื่อการบังเกิดขึ้น แห่งกุศลธรรมทั้งหลายที่ยังไม่ได้บังเกิด ย่อมปลูกความพอใจ ย่อมพยายาม ย่อมปรารภความเพียร ย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้ เพื่อความยั่งยืน ความไม่เลอะเลือน ความงอกงามยิ่งขึ้น ความไพบูลย์ ความเจริญ ความเต็มรอบ แห่งกุศลธรรมทั้งหลายที่บังเกิดขึ้นแล้ว นี้เราเรียกว่า สัมมาวายามะ ภิกษุทั้งหลาย การระลึกชอบเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในศาสนานี้ เป็นผู้มีปกติพิจารณา เห็นกายในกายอยู่ มีความเพียรเครื่องเผาบาป มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ นำความพอใจ และความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เป็นผู้มีปกติพิจารณา เห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่ มีความเพียรเครื่องเผาบาป มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ นำความพอใจ และความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เป็นผู้มีปกติพิจารณา เห็นจิตในจิตอยู่ มีความเพียรเครื่องเผาบาป มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ นำความพอใจ และความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เป็นผู้มีปกติพิจารณา เห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ มีความเพียรเครื่องเผาบาป มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ นำความพอใจ และความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ นี้เราเรียกว่าสัมมาสติ ภิกษุทั้งหลาย ความตั้งใจมั่นชอบเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในศาสนานี้ เพราะสงัดจากกามทั้งหลาย เพราะสงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลาย ย่อมเข้าถึงฌานที่หนึ่ง อันมีวิตกวิจาร มีปีติและ